สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมื้อนี้
มื้อนี้สิมา
มากินข้าวปลาครับมาเก็บผักเห็นเพิ่นเอาเพิ่นสิโลสวนผัก ก็เลยเสียดายผักผักเพิ่นงามหลายครับ
แม่นที่รถสวนผัก
ผักปลอดสารครับ
แม่น
เพิ่นจะทำแปลงใหม่ก็เลยเสียดายก็เลยว่าจะเก็บไปกินที่กศนนะครับ
มากับไผแน่นี่
เอามากับคุณครูวิเชียรครับมากับหัวหน้าวิเชียร
ครูป๋อย
ครูป๋อยนะครับตอนนี้พี่ป๋อยกำลังดูบ่อปลาอยู่ครับผม
ไปเบิ่งปลา เพิ่นสิมาเอาปลาไปกิน
เพื่อสิมาเอาปลา
<laughs>
<laughs> มีอีกฝั่งนี้อีกใช่ไหมพี่
ได้เบิดเลยได้เบิดเลย
โอเคครับ
บ่ชวนผู้อื่นมานำมากันสองคนซื่อบ่
ครูเอกเพิ่นลาครับ
อ๋อเพิ่นลา
ครูเอกเพิ่นลาเพิ่นไปติดภารกิจ อันนี้ผักหยังนี่พี่
อันใด
เนี่ย
ผักกาดเขียวต้นนั้นผักกาดเขียว
ผักกาดเขียวเนาะ
ไอ้ที่เก็บก่อนน่ะมันเป็นสลัดเนาะ
แมนครับแปลงน้ำแปลงสลัด
มัน ผักสิเริ่มเคี่ยเพราะมันเริ่มแก่เริ่มหยังน่ะ
ก็เสียดายเนาะพี่เนาะ
ครับ
บ่อยากให้ เกรงใจข้อย
ฮะ ไปไหนไปดึงหนองมา
หนองสระ
เออ
เนาะครับ มันก็ค่อนข้าง หญ้าหลาย
<laughs> อย่า
หลาย
โงก
อะไรวะ
บ่มีผู้บ่ได้หาหลายปี
เออ
ครับ
เออปีนั้น
เออ
โอ้ยปลาหลายแฮงเขาสาละรถไถก็ตกลงหนอง
อืมเพราะมันบ่มีคู่กันบ่
งูอยู่มันหนอง
น้อย
อันนี้เรื่องใด
วางได
เออ
บ่วางไดเลยยินดีให้ทั้งนั้นนะ
ใช่เพิ่นมาเอาปลาว่าติ
เออบ่แพงมาเอาดอก
เดี๋ยวหาทีมงานก่อนครับเออมันต้องหาคนรื้อซอยนะครับเพราะว่ามันหญ้าหลาย
หาทีมงานมาลื้อ จกแม่น หญ้าหลายมันเอามีดเอาหยังมากรีด
ครับ ครับ
ออกแล้วก็ ควักเอาปลาหามียันมันต้องมีแหละอยู่หั่น ให้เพิ่นเต็มใจให้เพิ่น ให้ซื่อๆก็ยังอยากให้อยู่นี่ขอ400-500พอได้ค่าน้ำค่าไฟนี่
<laughs> เดี๋ยวให้ หาทีมงานก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน
เออๆๆๆ
ต้องใส่คนหลายเพราะว่ามันหญ้าหลายต้องเอารื้อหญ้าขึ้นให้นำ
อืม
ผมก็
อยากจะเคยหลายเด้
ผมก็
<laughs>
ผมก็อยากรื้อหญ้าขึ้นซอยนั่นแหละครับ
อืม ขอบคุณ
ครับ
บวบอ่อนเนาะพี่
แม่นบักบวบอ่อนนี่กำลังกิน
มีบักทั่วภูบ่
ถั่วพูก็มีนะเห็นบ่ตัวอีกหน่วยหนึงน่ะเห็นบ่อีกหน่วยหนึงน่ะ
ฟังไหน
นั่นดิจุหัวนั่นเออนั่นน่ะเออ
อุ้ย กินเบิร์ดละพี่บัด แจกอีกบ่
เอาจากนั้นเอาไปแจกซอยกันกิน
เออไปแจกไปจ่ายอีกก็พี่ ผักเพิ่น
เออ
จากว่าได้บักบวบค่ะไปแกงใส่ไก่ค่ะพี่น้องแล้วก็ได้บักทั่วแปบค่ะได้บักไอ้ทั่วฟูค่ะ
เออ เออ
แล้วก็บักบวบค่ะแล้วก็ผักค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ